สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อค่ะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบ นะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ รอบจัดส่งนะคะ รอบวันพรุ่งนี้ให้เลยนะคะ ก็คือวันอังคารนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรมาหาฝ้ายได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาได้เบอร์นี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีปลายทางทั่วประเทศค่ะ แล้วโปรดีๆยังมีเหมือนเดิมนะคะ ก็คือถ้าลูกค้าซื้อครบ ห้าร้อย บาท ฝ้ายจัดส่งให้ฟรีเลย แบบตะกร้าไปรษณีย์ส่งด่วนให้เลยค่ะ แต่ถ้าซื้อไม่ครบไม่เป็นไรนะคะ มีค่าจัดส่งเพียง ห้าสิบ บาทเหมาเหมาเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อ่าแนะนำนะคะ ลูกค้าซื้อไปแล้วให้เปิดช่วงเย็นนะคะ ห้าโมง ห้าโมงครึ่งเนาะ เปิดเสร็จเอาน้ำรองถาดไว้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาเขาจะสดใสปกติเลยนะคะ วันนี้มีบอนสีนะคะ ส่วนใหญ่อยู่ในกระถาง ห้า ทั้งหมดนะคะ บางต้นมีหน่อแล้ว บางต้นแบบคือเป็นงานกอนะคะ บางต้นก็กำลังเตรียมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้มีต้นอะไรกันบ้างนะ ที่สำคัญมีเหนือ อ่า มีหนึ่งเดียวในจักรวาลไซส์ตั้งแม่มาด้วยนะคะ วันนี้ใครสนใจนะคะ ใครตามหาใครจะเก็บรอได้เลยนะคะ เนาะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ต้นนี้ก่อนนะคะ ปีศาจแดงลูกค้า ปีศาจแดงหน้าสวยๆเลยเนาะ มีอยู่สองกระถางนะคะ แล้วก็เนี่ยลูกค้าด่างจึ้งๆอยู่ในกระถางห้าล้นๆ ลูกค้าเอาไปอัพกระถางแปดกระถางสิบได้เลยนะคะ ปีศาจแดงเนาะ ด้วยความที่พื้นใบเขาจะแบบ คือเขาจะแบบออกเข้มๆเนาะลูกค้าดูเนาะ อ่ะมีสองต้นนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลูกค้า เลือกสรรไปให้ครบห้าร้อยนะคะ จะได้ส่งฟรีเลยคุ้มมากๆ หรือถ้าไม่ครบไม่เป็นไรนะคะค่ะ ซื้อหนึ่งต้นก็ได้ ฝ้ายไม่ซีเรียสเลยนะลูกค้า เนี่ยค่ะ คือใบเขาเนาะ พื้นใบเขาจะเป็นสีออกเข้มๆเนาะ เข้มๆขำๆหน่อยเนาะ แล้วก็ป้ายชมพูนะ มีเม็ดเล็กน้อยนะคะ มีสองกระถางเนาะ ต้นนี้จะออกด่างแบบแซมขาวเล็กน้อยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ นี่ลูกค้าดู ต้นไม่เล็กนะคะ ต้นใหญ่นะ มากันที่สายพันธุ์ที่สองน้องคือเบญจรงค์น้ำทองฟอร์มกอ ย้ำก่อนนะลูกค้าว่าตัวเนี้ยฟอร์มกอไม่ได้ขายนานเลย สมัยก่อนคือขายบ่อยมากๆนะคะ ตัวเนี้ยลูกค้าได้ไปงานกอไม่ต่ำกว่า คือไม้ตัวเนี้ยเป็นไม้แตกกอเก่งนะคะ ในกระถางเนี้ยมีประมาณสี่ต้นในกระถาง สี่ต้นลูกค้าดูนับดูได้เลย สี่ต้นในกระถางนะคะ แล้วใบน้องจะเป็นสีเขียวยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วพร้อมกับความด่างขาว กัดเม็ดชมพูนะคะ เบญจรงค์น้ำทองนะคะ กอแบบนี้เลย กอละหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกกอนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกกอเลย กอจุกๆอะลูกค้ากอจุกๆเนี่ยค่ะ กอนี้ก็ มีกอเนี้ยเนาะที่มีสามต้นน่ะ ที่เหลือแบบสี่หมดเลยนะคะ อ่ะกอนี้สามต้นไฟให้ร้อยสี่สิบนะ เดี๋ยวไม่เท่าเทียมนะคะเนาะ อ่ะร้อยสี่สิบนะคะสองกอหลังร้อยห้าสิบลูกค้าแล้วคือน้องใหญ่นะดู เนี่ยใหญ่มากเลย งานกอเลยนะคะ เอาไปอัพกระถางสิบกระถางแปดได้เลยนะคะ เนาะเดี๋ยวมากันที่หนึ่งเดียวในจักรวาลนะคะหนึ่งเดียวในจักรวาลวันนี้มีสองไซส์นะคะ ก็คือไซส์ตั้งแม่เลยนะ อยู่ในกระถางห้าทั้งคู่นะคะ ไซส์แรกนะคะ ลูกค้าสองร้อยห้าสิบบาทนะ ต้นจะต่ำหน่อย สองร้อยห้าสิบบาทมีสองกระถางนะคะ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ไซส์นี้ไซส์ใหญ่นะคะสามร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะสามร้อยบาท โหลูกค้าดูใบเขา ลูกค้าไปอัพกระถางสิบได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะสามร้อยบาทเนาะคือใบเขาอะจะออกลักษณะเหมือนรูปหัวใจลูกค้า แล้วก็จะมีพื้นสีแดง แล้วก็จะออกมนๆแบบแต้มสีขาวๆนะคะ เนี่ยค่ะหนึ่งเดียวในจักรวาลสามร้อยบาทนะคะ อ่ะสามร้อยบาทมีสามต้น เดี๋ยวไฟเอาไปเลี้ยงไว้ให้ดูนะคะ นี่สามร้อยบาทไม่เล็กนะคะ ไม่เล็กนะ ส่วนสองร้อยห้าสิบก็ไม่เล็กนะคะ อัพกระถางแปดได้เลยนะคะนี่แต่ว่าจะต่ำกว่าเล็กน้อยนะคะ ต่ำกว่าเล็กน้อยเนาะมีสองร้อยห้าสิบสองต้นสามร้อยสามต้น ลูกค้าเลือกดู ถ้าใครที่อยากเก็บอยากชอบนะ ซื้อไปสองต้นก็ได้ได้ส่งฟรีแล้วห้าร้อยห้าสิบเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญได้ตะกร้าแถมไปด้วยนะคะ เนาะนาทีนี้ไม่ต้องเลี้ยงเป็นปีนะคะ ไม่ต้องเลี้ยง แต่ลูกค้าได้ความสวยครบไปเลยนะคะ ตัวนี้เหนือดวงนะคะ เหนือดวงไซส์ตั้งแม่นะคะ ป้ายจึ้งๆแบบนี้เลย ป้ายแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ ต้นละสามร้อยบาทนะคะ ต้นละสามร้อยบาทนะ นี่ค่ะ ป้ายโหดๆนะคะ นี่ ป้ายโหดๆทั้งคู่เลย ใหญ่ด้วยนี่ลูกค้าดู เดี๋ยวไฟแผ่นกล้องให้ดู โห สวยมากเลยลูกค้าเนี่ย แค่สี่สายพันธุ์แรกอะที่ฝ้ายพูดไปนะคะ ก็น่าเก็บทุกตัวแล้วนะคะ ซื้อครบห้าร้อยอะส่งทางนี้กันบ้างนะคะ มาดูทางนี้กันบ้างเนาะ ตัวนี้จะเป็นมนบางแสนลูกค้าล้นกระถางห้าแล้วสงสารน้องมากเลยโอ้ยมีหอยทากด้วย อ่ะ นี่ค่ะมนบางแสนนะคะ มนบางแสนใส่ตั้งแม่แบบนี้มีสองต้นนะคะ มีสองต้นลูกค้านะต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท พื้นใบชมพูเม็ดสีเขียวนะคะ พื้นใบชมพูเม็ดสีเขียวเพียงต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สวยทุกอย่างเลยเนาะที่ผ่านมาเนี่ย นะคะ เดี๋ยวตัดไปที่ตรงนี้บ้างนะคะ อ่ะ บอนเก่านางสวาหะ นางสวาหะคือใหญ่มาก แล้วก็กัดสีเต็มแบบนี้แล้วลูกค้า ใครสนใจนะคะ แต่ว่าน้องจะค่อนข้างก้านอ่อน แล้วก็ใบอ่อนเล็กน้อย ถ้าลูกค้าได้ไปนะคะ ต้องใช้ไม้ค้ำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ไม้ค้ำเลยนะ แต่ว่าน้องใหญ่มากนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ใครสนใจนะคะ ตัวนี้เป็นบอนเก่านะ เนี่ย ใหญ่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ อ่า มาที่ไม้อมตะนะคะ ตัวนี้ธงองค์หญิงทอฝันงานกองานค้างปีนะลูกค้า ลูกค้าจะได้ไปอ่ะไม่ต่ำกว่าสองต้นในกระถางนะคะ ลูกค้าจะได้ไปไม่ต่ำกว่าสองต้นในกระถาง น้องมีนามว่า องค์หญิงทอฝันนะคะ แล้วก็งานกอทุกกระถางแบบนี้เลย เนี่ยลูกค้างานกอ บางอันก็มีสามต้นนะคะ บางอันก็มีสามต้นนะ ไฟเปิดให้เลยนะคะ อยู่ที่ราคากอละ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบบาททุกกอเลยนะคะ องค์หญิงทอฝันงานกอจุกๆแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ งานกอลูกค้าไปอัพกระถางแปดกระถางสิบเลย เนี่ยค่ะ เนาะ เราด่างป้ายทุกต้นนะคะ แล้วก็ มาที่อสงไขย อสงไขยนี่ก็เป็นงานกอนะ ลูกค้างานกอนะ คือป้ายทุกต้นนะคะ พื้นใบเขียวอ่อน ป้ายเขียวเข้มกัดเม็ดชมพูตรงกลางนะคะ งานกอนะคะ ไม่ต่ำกว่า สามต้น เนาะ สามต้นมั่งละเนี่ยสองเออนี่ก็สามนะคะ อ่ะลูกค้า กอละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กอละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุ้มมากๆเลย กอละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะคะอสงไขยนะคะ ลูกค้าเก็บนะ เก็บเลย สวยนะคะ นี่สวยมากแล้วก็ใหญ่ ใหญ่นะคะ ใหญ่นี่ เดี๋ยวไฟย้อนกลับมาให้ดูโหสวยมากเนาะ แล้วโดยเฉพาะหนึ่งเดียวในจักรวาลนะคะ สวยจริงๆเนาะ เดี๋ยวย้อนกลับมาตรงนี้ให้อีกนะคะ มัน ติดอยู่สองต้น ตัวนี้นะคะ บุษรินด่าง บุษรินด่างนะคะ ใบบางเล็กน้อย แต่ว่าความด่างนะคะ ด่างจึ้ง แล้วก็เม็ด เม็ดเขียวแซม เม็ดแดงแซมเขียว หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ
โดดอดิ
ตัวนี้ใครอยากเก็บตั้งแม่เก็บนะลูกค้าไฟก็ไม่ค่อยมีนะตัวเนี้ย ลิขิตทรัพย์นะคะลิขิตทรัพย์ชื่อเพราะมากๆเลยนะคะ เนาะใครอยากเอาไปตั้งไว้บอนนี้ต้นอะไรเอ่ยนะคะแขกไปใครมาอ๋อชื่อว่าลิขิตทรัพย์นะคะตัวนี้มีมีต้นเดียว ร้อยยี่สิบบาทลูกค้าร้อยยี่สิบบาทราคาก็น่ารักน่ารัก เนาะใหญ่ก็ใหญ่ยังจะราคาน่ารักอีกนะคะ อ่ะต่อมาค่ะเพชรสีปทุมเพชรสีปทุมนะคะบอนหวานหวานน้ำตาลเรียกพี่กันไปเลยนะคะ ใบเขาแต่ดั้งแต่เดิมจะเป็นสีเขียวแล้วจะค่อยๆกัดสีนะคะแต่เดิมสีเขียวค่อยๆกัดสีกัดมากัดแล้วกัดเต็มนะคะ เพชรสีปทุมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เนาะตัวนี้จะเป็นของขวัญนนะต้นค่อนข้างเล็กนิดนึงแต่ว่ามีอายุแล้วนะลูกค้าลองดูดินเขา เขาเป็นไม้ฟอร์มต่ำนะคะเนี่ยเนาะชื่อว่าของขวัญหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะใครสนใจนะไม่ค่อยมีมานะคะตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท อ่ะ ต่อมาค่ะเทพบุตรด่างใบกลมกลมตะมอกตะแมกเลยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะต่อมาค่ะมณีล้อมเพชรหน้าแผงนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะแล้วก็ อาตัวนี้นะคะจะเป็นทองเศรษฐี ทองเศรษฐีไม้เหลืองส้มหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นนี้จะใหญ่กว่าฟอร์มร้อยยี่นะคะใหญ่กว่านะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะใบมีตำหนิเล็กน้อยแต่ความแก่ของอายุไม้นะคะคือใบแก่แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้กรีดปราบศัตรูพ่าย กรีดปราบศัตรูพ่ายเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ชายชนนะคะไม้อมตะ
กระโดดนะเดี๋ยว
ชายชนไม้อมตะนะคะไฟให้ต้นละร้อยนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะ สีเลิกงามนะคะสีเลิกงามตัวนี้เก้าสิบเก้าบาท สีเลิกงามเก้าสิบเก้าบาทเท้าลำไพป้ายแดงนะคะ ต้นใหญ่ๆนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็เรืองพระนารายณ์งานกอนะคะ เรืองพระนารายณ์งานกอนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมหาชัยมหาชัยเก้าสิบเก้าบาท อ่ะตัดมาทางนี้เล็กน้อยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหนุมานเผาลงกางานกอค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ตัวนี้จะเป็นพิษชมพูนะคะพิษชมพูตัวนี้ลูกค้าดู เขาจะพื้นชมพูอ่อนแล้วป้ายออกสีแบบแซมๆน้ำตาลนะคะ ตัวนี้นะคะกระถางห้านะสองร้อยบาทค่ะ สองร้อยบาทนะคะพิษชมพูนะ พิษชมพูนะสวยนะคะสวยเลย แล้วก็ตัวนี้เจ้าสาว เจ้าสาวนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ สร้างหัวแล้ว ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อ่ะ มาทางนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ เพชรบ้านปทุมงานกอนะคะ สองต้นคู่เลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ตัวนี้อึ่งด่างนะคะ ด่างตัวนี้จะออกขาวชมพู แล้วก็เนี่ยลูกค้าดูออกแนวสีทองทองอ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ สวยจังใบใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ตัวนี้ค่ะ มณีสาดแสง มณีสาดแสงนะคะ สาดออกมาเป็นด่างชมพูทองนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ ไฟเซลให้เพราะว่าใบมีตำหนินะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เมืองนครชุม โอ้โห สาดแสงมากเลย เมืองนครชุมตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะ แล้วก็ตัวนี้เจ้าขานค่ะ สองต้นคู่นะคะ เจ้าขานสองต้นคู่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้วิจิตรจินดาหน้าแดง วิจิตรจินดาหน้าแดงนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ หนึ่งร้อยบาทนะ ตัวนี้สีกาญจนาภิเษกเจนหนึ่ง ตัวนี้ใหญ่มากๆเลยอะลูกค้า หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ตัวนี้เรือนหลวงค่ะ เรือนหลวงหน้าชมพูนะคะ หนึ่งร้อยบาทบอนเก่านะคะ แล้วก็ขุนรัตนาวุฒิ ลูกค้าดูเนี่ย เขาจะกัดสีแบบนี้ใบหนามากก้านแข็ง หนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ปิดท้ายกันไปกับแม่ฟ้าหลวงนะคะ ไฟเซลให้อยู่ที่เก้าเก้านะคะ เนาะ เก้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวปิดคลิปกันไปนะคะ กับดงบอนสวยๆนะคะ ลูกค้า ดงบอนสวยๆเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ